ไอ้ยาเอ๊ะอ่ะ อ้าว จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ แต่ยังนะ อะไรของหนูเนี่ย จะเอ๊ะ ไปไหนอเล็กไปไหน <laughs> อเล็กไปไหน
เอาไป
อ๋อ
บีบีบี บีบี
อืม ไม่เอาแบบนั้น อืม เอาเอาสิน้ำลาย อืม มันเปียกเปียกหน้าเนี่ย อืม เสียโฉมหมดเลย อืมอืม อืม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  ไม่เอาน้ำลายเต็มหน้า อืม อืมดูนี่นี่นี่เป็นชิ้นเลยเอาไปเอาคืน ไม่เอาอืม หนักกว่าเดิมอีก
มัน มันไม่ได้กระเด็นไปหาพ่อได้เลยมันอยู่บนอกเขาหมด
อื
ก็พ่นไม่ได้ไกลขนาดนั้นไงแต่ acting เราใหญ่กว่า
ม อืม อืมอืม
น้ำลายเต็มเสื้อหมดแล้ว
อืม อืม ดูเนี่ย สะเก็ดอืมอืม
เต็มแขน
อืมจ้า นี่
ขี้แกล้งมากๆ
อืม อืม พอแล้วดูเต็มหมดแล้วเนี่ยมะม่วง เป็นอาหารพื้นบ้าน อืมโน่นไปกินอยู่ที่พื้นบ้านเต็มอืม พอแล้ว
อ้าวนั่นไง
น่านไง น่านเออต้องเข้าแล้วโอ้โห จ้า
เอาซีอิ๊วดำแม่ไปทำไมลูก เอาคืนมา
ดูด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 
โอ้โหปากอือชอบ มันเค็มลูกเอามานะ
ไม่ยอม
อืม ไม่ยอมคืนค่ะ อืมดูปากอเล็ก
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
ไม่ยอมคืนด้วย วิ่งไปแล้ว มันใช้ที่วางลูกอมอ่ะนะ เหนียวติดเสื้อไปดู อืม ตามแม่เข้าห้องน้ำมานะครับ มาทำอะไรครับ เล่นบนอ่างดูแล้วเปิดน้ำเปียกหมดแล้วลูก เปียกกดอกกดอกกดอกอ่ะ
หายแล้วอเล็ก
เปียกหมดละเดี๋ยวเปียกยังกางเกงเปียกเปียกหมด ดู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 อ่ะอ่ะอ่ะหัวเหอเปียกจ้ะ อืม แม่เอาเอาปากงับน้ำด้วยเอาปากงับน้ำแม่ ไม่ธรรมดา
รู้อีก ปิดสิปิดปิด
เอาปิดน้ำปิดน้ำ
ปิดปิด นะนะไม่ปิดไม่ปิด
เปิดเองเป็น
ยิ้มยิ้มยิ้มนี่
จะอาบน้ำแล้วเหรอพังเดี๋ยวพังลูกไม่โยก อืม ชอบจังเล่นน้ำเนี่ย
ได้ยินเสียงอย่าขึ้นนะแม่อย่าขึ้น
ปีนหนูขึ้นไปเลย ตามแม่เข้าห้องน้ำแล้วก็ปีนตัวแม่ขึ้นมาอย่างนี้เลยแข็งแรงมากรถจับก็ไม่ปล่อยด้วยนะ แข็งแรงมากตัวเนี้ย อ่ะอ่ะ
ระวังแตกนะ
อืม อืม อืมโอ้โห ค่ะ พังหมด แต่ยังพอยัง พอยังเปียกทั้งตัวแล้วลูก เปิดเร่งน้ำเองเป็นแล้วนะอืม อืมจ้ะ อืมค่าน้ำแม่จะเท่าไหร่คะเดือนเนี้ย ค่าน้ำแม่เท่าไหร่ การประปาต้องการพรีเซนเตอร์บอกนะคะ สงกรานต์ยังไม่มาถึงลูกอย่าเพิ่งเล่น สงกรานต์น่าจะชอบนะ พอแล้ว ดูท่าแล้วดูท่านั่งนะโอ้โหโจมาก พอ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 โอ้ไม่เอามาลูกไม่เอาโอ้ยแตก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  แตกแตกแตกพอไปไปไป ไปไป สบู่สบู่ล้างมือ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  ชอบเล่นน้ำมาก โอ้
<laughs>
แย่ แย่ แย่ด้วยแย่ เปลี่ยนชื่อไหม
เป็น
เป็นแบบ จากอเล็กซ์เป็นแบบ วอเตอร์หรือ อย่าเข้าปากนะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีเนี่ย สบู่เบนเน็ตวิตามินซีแอนอีนี่ ล้างมือก่อนล้างมือก่อนจับสบู่ ล้างมือล้างมือล้างมือทำไงล้างมือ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 อุ้ยมือน้อยๆล้างเนี่ย อ่ะล้างมือล้างมือทำไงล้างมือล้างมืออ่ะโอเค หาสบู่ไม่เจอ
อืม อืม
ที่ดูดจมูกโอ้จำได้ว่าดูดจมูกเดี๋ยวจะทิ่มตา จำได้ว่าที่ดูดจมูกเขา โอ้โหพังหมด อ่ะ สบู่ ล้างมือก่อน สบู่นะลูก ไป เดี๋ยวทิ้งตัวนะทิ้งตัวพอแล้วพอแล้ว
โอ้เกาะไว้แน่นเลย
ก็เห็นไหมก็เมื่อกี้ที่แบบมันคือคือแบบแม่เอาออกไม่ได้คือแบบ จ้ะ
<laughs>
ไม่ยอมลงเหรอ
บายบาย